เกษียณรีวิวช่วงกินเจวันนี้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดร้านเจ๊จู แห่งคลองโอ่งอ่าง
กมลรัตน์จิรติการสกุลเหลือเจ๊จูนะคะอายุ หกสิบหกก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊จูค่ะน่าจะห้าสิบกว่าปีหกสิบปีได้ตั้งแต่รุ่นแม่นะคะสูตรของคุณแม่บางตัวแล้วก็มาดัดแปลงทีหลังหลายตัวเลยค่ะสมัยก่อนน่ะรุ่นแม่จะไม่ใส่อะไรเยอะแยะเลยใส่แต่กระเทียมใช้โป๊กแล้วก็ผักพอมารับช่วงก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเครื่องทั้งหมดแปดตัวรวมเส้นถั่วงอกสิบตัวก็มีใช้โป๊กกุ้งกุ้งเชียงเห็ดกระเทียมกากหมูหมูบะเต็งเต้าหู้มีเส้นหมี่กับเส้นใหญ่ค่ะยี่สิบตุลาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดเจเทศกาลเจสิบวันนะคะอันนี้จะเป็นเจหมดเลยค่ะจะไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรธรรมดาห้าสิบบาทพิเศษเจ็ดสิบค่ะพิเศษเครื่องนะคะเจ็ดสิบบาทก็มีความสุขก็เพราะว่าของเรานี่มีลูกค้าเยอะนะคะว่าเราขายได้ลูกค้าเก่าๆเพราะนั้นเราก็ขายแบบขายเรื่อยๆค่ะคือดีกว่าอยู่บ้านค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ๊จูนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงแต่บางทีหมดก่อนบ่ายสองโมงก็จะหมดก่อนก็มาเชิญรับประทานอาหารอร่อยๆเจ้าเก่าแก่